สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแถมสไตล์เท่ๆนะคะ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่สาวกมาสด้านะคะกำลังมองหารถปีใหม่ไมล์น้อยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะสองคันนี้นะคะ น้องกิ่งคัดมาให้แล้วนะ เลขไมล์หลักหมื่นทั้งคู่เลยนะคะ มีทั้งแบบ สี่ ประตูและ ห้า ประตูได้เลือกชมกันเลยนะคะ ใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาน้องกิ่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะน้องกิ่งนะเอารถสวยๆ รถประหยัดน้ำมันทรงเท่มาให้พี่ๆได้เลือกกันนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกเลย กับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว Mazda สอง นะ ตัวสปอร์ต หนึ่งจุดสาม เอส ที รุ่นท็อปสีแดง สีเดิมโรงงานเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะ ไมล์น้อยมากนะคะอ่อนเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขออภัยด้วยนะ กับราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ทรงสวยทรงเท่นะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะ และรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานดีมากนะคะ และทรงเขาทำมาให้แบบสปอร์ตสุดๆเลย เครื่องพันสามประหยัดน้ำมันดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ และสีแดงเป็นสีที่สวยเท่ โดนใจสุดๆเลย ไฟหน้าเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ และกระจังหน้าเขาตัดเส้นด้วยโครเมียมมาให้สวยหล่อสุดๆ กระจังหน้าเป็นแบบรางผึ้งนะคะ ช่วยระบายอากาศระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลย ชุดสีไม่มียุบไม่มีแตกนะคะ เหลี่ยมสันด้านข้างนะ สม่ำเสมอเส้นสายสวยๆ คมๆ ล้อแม็กสีรมดำนะคะ นี่ของเดิมติดรถเลยนะ แม็กขอบ สิบห้า ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทมาเลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ คันนี้เป็นยางติดรถมาแต่ถ้าเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้เลยนะ สี่เส้น ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะ ให้ในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ ราคาตัวรถรถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หมื่นแปดพัน โช้คด้านในนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะ โช้คสปริงเด้งๆสวยๆค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่อง ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ สันประตูนะเหลี่ยมสันหลังคานะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะ สีแดงสีสดมากมาสด้านะคะ เป็นรถที่ใช้ดีนะ แค่แค่ไม่ใช่ตัวแบรนด์หลักแค่นั้นเองนะคะ นี่ไฟกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้าง เส้นเล็กๆ เรียงเรียงมาให้แบบนี้เลย ตัวเปิดด้านนอกจะเป็นระบบ Smart Keyless นะคะ เปิดประตูได้เลยนะ มีกุญแจรีโมทให้ แล้วพื้นที่ด้านในนะคะ สวยสะอาดมากแล้วรถกว้างนะ เห็นมาสด้าคันเล็กแบบนี้นะคะ ถ้าได้ลองนั่งลองสัมผัสแล้วจะบอกว่าขับดีใช้ดีมากนะรถอ่ารถใช้งานเร็ว ใช้งานแรงเครื่องทนนะคะ สตาร์ทง่าย เหมาะกับวัยกลางคนหรือคนที่กำลังหัดขับรถนะ เพราะรถเขาจะไซส์ขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะขับง่ายขับคล่องในเมืองขับได้แบบสบายๆ แถมยังได้ออปชั่นแบบมาให้จัดเต็มเลยนะคะ นี่แอร์ เล่นอ่าเส้นเรียงสวยให้เลย ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ดูแลตรวจเช็คให้นะคะ มีจอขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับกล้องถอยให้ด้วย ระบบแอร์เดี๋ยวได้เป็นแบบอนาล็อกมาให้นะคะ หรือปรับออโต้ได้ด้วย เกียร์แบบถุงสายเสียบ ยู เอส บี นะคะ ช่องเสียบมีมาให้ถึง สอง ช่องเลยนะ แล้วมีตัวปุ่มสำหรับ control เครื่องเสียงวิทยุให้ด้วยอยู่ตรงกลางนะ ออปชั่นมาเยอะมากนะ เกียร์สามารถปรับเล่นโหมดสปอร์ตได้ด้วย Paddle Shift ใส่มาให้แล้วกับรุ่นนี้นะคะ และพวงมาลัย multifunction ได้ทั้ง cruise control ไปด้วยเลย เลขไมล์หมื่นแปดเท่านั้นนะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ และดูสภาพเบาะไม่มียุบไม่มีฉีกนะคะ เบาะสีกรมนะ สภาพสวยเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้ หัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ คันนี้นะเป็นตัว Mazda สอง นะคะ หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวสปอร์ต แฮชแบ็ก ห้า ประตู พื้นที่ด้านหลังกว้างนั่งสบายค่ะ นั่งได้ สาม ที่นั่งมีหัวหมอนรองคอมาให้นะคะ แล้วเสสายเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะ ทั้ง สาม ที่นั่งเลย เบาะไม่มีฉีกไม่มียุบนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องกิ่งพามาดูท้ายกันบ้างนะคะ นี่ท้าย ท้ายสวยมาก เซ็นเซอร์ติดมาให้ กล้องหลังมีมาพร้อมนะคะ แล้วเปิดประตูท้ายขึ้นมานะ พื้นที่วางของสัมภาระบอกเลยว่ากว้าง ปรับพับเบาะได้นะคะ ด้านข้างมีไฟส่องเวลาเราหยิบของตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบครบเลยนะ คุ้มมากคันนี้นะ จัดไฟแนนซ์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลย ขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป รีบมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ รถที่ราคาดีขนาดนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะ ปีใหม่มาก ดอกเบี้ยเริ่มต้นสุดพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ สี่ ปี ถ้าสำหรับลูกค้าเครดิตดี แต่ถ้าไม่มีเครดิต แต่ทำอาชีพพนักงานประจำหรือว่าหลักแหล่งชัดเจน น้องกิ่งมีแคมเปญดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าไม่มีเครดิต เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่ะเรามาดูในคันที่สองนะคะ กับ Mazda สี่ ประตูรุ่น หนึ่งจุดสาม S Letter สีขาวตอนนี้เรามีคันเดียวในร้านเลยนะ ซึ่งคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะขอโทษที คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีเก่าลงมาแต่โมเดลโฉมเดียวกันนะคะ รูปทรงเดียวกัน แต่คันนี้เป็น สี่ ประตูซีดาน ปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ห้าหมื่น ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวก็สวยไม่น้อยหน้าไม่แพ้กันเลย เส้นสายเหลี่ยมสันนะคะ ฝากระโปรงไม่มีอ้าไม่มีบุบนะ ล้อแม็กติดขอบของเดิมโรงงานนะ แม็กขอบ สิบห้า กระจกปรับพับไฟฟ้าคิ้วกันศาสตร์มีมาให้พร้อมรวมถึงฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อย กับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนแค่ หกพัน นะคะ ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นเลย ภายในสวยเหมือนกันนะ นี่ขนาดตัวรองท็อปนะคะ ที่ไม่ใช่รุ่นท็อปข้อที่แตกต่างคือเขาแค่ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าแค่นั้นเองนะเบาะสภาพสวยๆค่ะ ทรงสปอร์ตเบาะกำมะหยี่ด้านตรงกลางเขาจะเป็น ผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัดกับเบาะหนังให้นะ สวยสปอร์ตมากเลยเวลาเรานั่งรองรับสรีระได้ค่อนข้างดีเลย คอนโซลด้านหน้าไม่มีง้างได้ไหมไม่มีรอยอ้าหรือว่ารอยด่างนะ มีจอขนาดใหญ่มาให้นะ เชื่อมต่อกับกล้องถอย โครงสร้างก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดหัวน็อตเดิมๆ ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมานะ กระจกปรับออโต้ทั้งสี่บาน กรณีซื้อรถจากเพชรยนต์ไปนะคะ ถ้าตรวจเจอรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยเอารถมาคืนได้เลยนะ รับซื้อคืนเต็มจำนวน เพราะเรากล้าการันตีเรื่องโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะ รถทุกคันผ่านการตรวจสอบมาแล้วหลายขั้นตอนมากๆนะไม่มีอะไรที่ปล่อยผ่านแน่นอน ดูสภาพเบาะคือสวยมากนะคะ เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้านะ ตรงกลางก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่และเบาะสีกรม ดูไม่ทึบไม่เชยเลยนะ แทบจะไม่มีใครเคยนั่งเลยนะคะสำหรับตัวท้ายนะ แล้วเป็นตัวซีดานนะสี่ประตู ทรงสวยสปอร์ตเหมาะกับวัยรุ่นนะคะ หรือวัยกำลังทำงาน หรืออยากหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานก็คันนี้แนะนำเลยเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดกล้องถอยมีให้พร้อม ใครสนใจติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง แอดไลน์มาหาน้องกิ่งได้เลยนะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกัน สงสัยตรงไหนอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ยินดีให้บริการยินดีตอบคำถามพี่ๆทุกท่านเลยนะทุกมุมทุกจุดเราก็การันตีมาให้อยู่แล้วนะคะ รถทุกคันผ่านการตรวจ inspection ทุกคันค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ประมาณนี้นะ ถ้าสำหรับใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันสายสปอร์ตทรงเท่แนะนำเลยนะกับ Mazda สอง ทั้ง สอง รุ่นนี้ สี่ ประตูและ ห้า ประตูสีแดงสีขาวในสต็อกน้องกิ่งยังมีสีดำและสีขาวนะคะ รวมถึงสีแดงให้ดูอีกด้วยอ๋อสีขาวมีคันเดียว แต่ว่าในสต็อกจะมีสีดำห้าประตูแล้วก็สี แดงที่เป็น สี่ ประตูนะคะ มีให้เลือกชมอีกนะ ถ้าอยากดูครบทุกคัน แอดไลน์มาได้เลยหรือโทรหาน้องกิ่ง เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ